สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ข่าวอัปเดตวันนี้เป็นข่าวที่อาจจะทำให้ตื่นเต้นนิดๆนะครับ เพราะว่าชุนบุคฮุนไดมอเตอร์ได้ส่งชื่อของศศลักษณ์ไหประโคนลุยศึก เอ ซี แอล ดวลกับทางด้านของ บี จี ปทุมสโมสรจากไทยนะครับ ชุนบุคฮุนไดมอเตอร์ที่มีดีกรีเป็นหนึ่งแชมป์ K-League เกาหลีใต้ แปด สมัย ได้ผ่านเข้ามาเล่นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึก เอ ซี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยผลงานชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง เก็บ สิบหก คะแนนจาก หก เกมในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ชุนบุกได้ตัดสินใจใส่ชื่อของศศลักษณ์วิงแบ็กซ้ายทีมชาติไทย เป็นหนึ่งในโควต้าต่างชาตินะครับในเกมที่เตรียมเปิดบ้านพบกับ บี จี ปทุมในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โดยก่อนหน้านี้โควต้าต่างชาติของพวกเขาก็ประกอบไปด้วยกุสตาโวกองหน้าชาวบราซิลที่ยิงเก่งๆยิงคมๆนั่นแหละครับ แล้วก็โมดูบราโวปีกทีมชาติแกมเบีย สตานิสลาฟอินดูเชนโกจอมทัพชาวรัสเซีย และทาคาฮิโร่คุนิโมโตะกองกลางชาวญี่ปุ่นนะครับเป็นโควต้าเอเชียในตอนนี้นะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ ทำไมมีชื่อศศลักษณ์ในรายการใหญ่แบบนี้ ทั้งที่ช่วงหลังก็แทบจะไม่มีโอกาสลงสนามกับทีมในการแข่งขันเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จากการที่สามารถเปลี่ยนแปลงรายชื่อได้ และโมดูบราโวปีกทีมชาติแกมเบียเองมีอาการบาดเจ็บพอดี ทำให้คิมซังซิกกุนซือของทีมใส่ชื่อศศลักษณ์ไหประโคนเข้าไปแทนในโควต้าต่างชาติ ก็ทำให้เป็นแข้งไทยรายที่สามในรอบ สิบ ปี ที่กำลังจะมีโอกาสลุยศึกฟุตบอลถ้วยใหญ่ของเอเชีย กับทีมต่างประเทศต่อจากสุรัตน์สุขะที่เคยลงเล่นให้เมลเบิร์นวิกตอรี่เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด และธีราทรบุญมาทันของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ ส่วนศศลักษณ์เองนะครับก็มีประสบการณ์ในการลงเล่นศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาแล้ว โดยผลงานที่ดีที่สุดคือการพาทีมผ่านเข้าไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบแปด ก่อนที่จะตกรอบโดยการแพ้กับชุนบุคฮุนไดมอเตอร์ต้นสกัดที่อยู่ในปัจจุบันนี่แหละครับ เอาละครับเมื่อพูดถึงศศลักษณ์กันแล้วก็ต้องพูดถึงคู่แข่งอย่าง บี จี ปทุมกันบ้างนะครับ ความพร้อมของฝั่ง บี จี ปทุมต้องบอกว่าไม่พร้อมเอามากๆเลยในตอนนี้ บี จี ปทุมได้เดินทางไปที่ประเทศเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเตรียมพบกับชุนบุกในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แต่ว่ากุนซือชาวออสเตรเลียไม่ได้ไปด้วยเนื่องจากติดข้อบังคับเรื่องโควิด สิบเก้า โดยมีเพียงทีมงานผู้ฝึกสอนและทัพนักเตะ บี จี ที่ได้ออกเดินทางขึ้นเครื่องไปยังประเทศเกาหลีใต้ มุ่งหน้าสู่เมืองอินชอน ก่อนจะเดินทางต่อไปยังเมืองชอนจู บี จี เองเดินทางไปแข่งขันดังที่ต้องบอกว่าไม่พร้อมเอามากๆเลยนะครับ ไม่มีทั้งโค้ชที่จะสั่งการข้างสนาม และยังขาด สาม ผู้เล่นต่างชาติที่สำคัญกับทีมไปถึง สาม คนนะครับ ทั้งวิกเตอร์ คาโดโซ อันเดส ตูเนส และดิเอโก ลุยซานโต ที่มีอาการบาดเจ็บเล่นงาน คงต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ก็เป็นงานยากของ บี จี เหมือนกันนะครับที่ต้องเจอกับชุนบุกที่มีความพร้อมมากกว่าในหลายๆด้าน โดยเกมชุนบุคฮุนไดมอเตอร์กับ บี จี ปทุมจะลงสนามกันในวันที่ สิบห้า กันยายนที่จะถึงนี้นะครับที่สนามซอนจูเวิลด์คัพสเตเดียมเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยนะครับเล่นกันนัดเดียวนะครับถ้าใครชนะก็จะได้สิทธิ์เข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศหรือรอบแปดทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่า บี จี จะโค่นแชมป์ K-League ได้ไหมและศศลักษณ์จะได้ลงหรือเปล่า ไม่แน่นะครับอาจจะได้เห็นก็ได้เพราะว่าโค้ชเองก็น่าจะเห็นว่าศศลักษณ์ก็มีความคุ้นชินกับบอลในประเทศไทยอยู่แล้ว แฟนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้นะครับและสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้หากชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ